งัวไปใส่ละแม่
อยู่ทุ่งนาค่ะ เอาออก
ผักอะไรเนี่ย
ผักไทรค่ะมะระขี้นก
ผักไส้ มะระขี้นกอ๋อเอามาทำอะไรกินได้แม่ครับ
ค่ะ เอามาอ่อมค่ะ
อ๋อ ทำไปแกงอ่อมกินนะแม่เนาะ
ค่ะ
นี่เนาะเนี่ย
อยู่คนเดียวค่ะ
อืม ครับก็เลยแทงกันเลย กี่ปีพี่
ลูกสาวอยู่ม.6 ค่ะ
การที่ลูกไปเรียนอย่างนี้นี่แม่ต้องหาเงินยังไงครับแม่ครับถึงจะมีให้ลูกเรียนมาครับ
ก็ บางที พี่ชายเขาส่งมาอย่างเงี้ย
อืมครับ
ก็ เหลือไว้ให้เขาบ้างค่ะ
แต่พอไม่มีแม่ต้องไปกู้เงินที่ไหนครับ
กู้เงิน ก็ลดเข้าไฟแนนซ์ค่ะ
อืม
แล้วก็ กู้เงินที่หมู่บ้านด้วยค่ะ
กู้นอกระบบ
ค่ะ
ดอกเบี้ยเป็นยังไงแม่ ร้อยเท่าไหร่ครับแม่
ก็ เขาว่ามันขึ้น20แล้วค่ะ
ตอนนี้ดอกร้อยละ20 บาทแล้วใช่ไหมครับ
ค่ะ
ครับแล้วแม่ทำยังไงถ้ากู้มาแล้วกู้เงินมาเนี่ยเพื่อมาให้ลูกเรียนโดยเฉพาะเลยแม่
ค่ะ เพราะว่าเขาจำเป็น จะค่าห้องเอยนี่แหละค่ะ
อืม ค่าห้องค่ากินอยู่แต่ละวัน
ค่ะ ของเขาล่ะค่ะ
ครับ
เขาก็จะใช้ในยามจำเป็นเท่านั้นล่ะค่ะ
เขาประหยัด
แล้วเขาก็ทำงานเขาเสริมด้วยค่ะ ก็ กราบขอวอน ท่านนายก ขอให้เห็นใจลูกหลานที่ยากจนมากข้นแค้นมาก ให้ช่วย ในการ เล่าเรียนให้จบด้วยนะคะ ขอวิงวอนค่ะ ถ้าไม่มีเงินกยศแกคงเรียนไม่จบเลยล่ะค่ะ